ไงสงสารมันไง เยอะอ่ะ ก็เลยเอาออกมาตัวนึง
ตอนนี้มีกี่ตัวแล้วล่ะ
อยู่ไม่เป็น
แป๊บเดียวอยู่ไม่เป็นเรียบร้อย กลับไปที่เดิม
เหรอ
อืม อ้าวรวยไปไหนอะ รวยมาแล้วลูก รวย อรวยมา
พูดนะเว้ยอะไรคนนี้มีชื่อนะเว้ย
มาแล้ว
อะไรต้องพูด
คนโตชื่อน้องเลย
รวยไม่มาแหละมาแทนลูกมา
อะไรบอกยังไม่รู้เลยผมยังไม่รู้เลยชื่ออะไรครับคนโต
เอาเลยทำไมพูดอย่างนั้นนะ
อะไรยังไม่รู้จักชื่อเลยคนโต
มันบอกพี่แล้วแต่พี่จำไม่ได้
ยัง ไม่มีชื่อโอ้ชื่อยากมากเลยนะ
เนาะมันบอกเราเนาะ
พูดยากมากเลยอ้าวนี่ไง
อะไร ป้าทำไรหรือยังอ่ะ กำลังไหลอยู่นะไหมพรมนะจ๊ะ ไหมพรมนะจ๊ะ
มาแล้วจ้า
น้องเหมียว
<coughs> มองอะไรแม่อะดูดิไม่มองงั้นน่ะ
เออ
นั่งจ้องเลย
หัวไงหัว
ดูดิดูดิดูดิ
หัวไงเนี่ยข้าง
เธอเป็นใคร
อย่าไม่
บนหัว
มุกเธอถ่ายรูปดิ
อย่าบอกนะว่านึกว่าฉันเป็น
มุกเธอถ่ายรูปดิ
นี่ไงจะกระโดด
ไม่ใช่ว่าแป๊บหนึ่งกระโดดใส่เลยนะ
นึกว่าฉันเป็นหนูไงมิกกี้เมาส์อ่ะ
เออเออ
เอาเลย
ไม่ใช่ลูก ไม่ใช่ลูกโอ้ยมองใหญ่เลย
เออไม่ไปด้วยอ่ะ
ไม่ใช่เมาส์ลูก
ไม่ใช่เมาส์นะลูก มันคือ
เมียว
ไม่ใช่เมาส์เมาส์นะ
มันคือ ที่คาดผมค่ะคริสต์มาสค่ะ
อุ้ยอันนี้นะ อุ้ยอันนี้เป็นน้องหมา น่ารักมากเลยอ่ะ
เป็นเลย
อืม
นี่
เอานำมาเลยเอามาเลยพี่เจน
รวยมาแล้วเนี่ย มา
ไป
อ้วนมา ดึงไม่ออก มา มาเลย ปึ๊บ
สวัสดีค่ะมาแล้วนะคริสต์มาสคริสใจ
เรียบร้อยเสร็จ
สวัสดีค่ะ น้องรวยมาแล้ว
ครับ
อ๋อเรียกแม
ครั่บลูก
แม่
ครับ แม่ทำงานอยู่ลูกยังไม่ว่าง
อร่อยดูนี่อะ
อยู่กับ
ฉุนไม่อยู่อยู่กับคุณแม่ก่อน
โอ้น่ารักจังเลย
สวัสดีค่ะ ฝากกดหัวใจด้วยนะพี่ๆ อร่อยอร่อยดูนี่ อร่อยเห็นตัวเองปะ เนี่ยเห็นไหม
ไม่มีเสียง
รอรอใครรอรอในนี้
ไม่มีเสียง เสียงแล้วเหรอ มาแล้วจ้าใครรอคริสต์มาสเนี่ยถามกันมาทุกวันถ้าเปิดให้ทุกวันก็ จนกว่าจะหมดเลยเด้อ
เดี๋ยวดิน
เริ่มหมดไปทีละ
ป้าย
อืม
ป้ายทีละป้ายแล้วนะลูกค้า
แล้วนะ
ฉันหยุดวันเดียวฉันเห็นได้
คริสต์มาสคริสต์มาสคริสต์มาสมองไปทางไหนก็มีแต่คริสต์มาส
อืม
อืมอืม Rick and Morty
เออ
รู้สึกมอร์ตี้มาอยู่ในนี้ได้ไง
มุด
เอามา DIY มากเลยนะ
อืมใช่
DIY แต่ว่าอันนี้ใส่
เนี่ยหอมได้นะเนี่ย
ใส่
เนี่ย
ดึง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 
เนี่ยหอม
ใครรับรีวิวมาเร็วจ้าขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ
นี่เร็ว ติด
ใครเป็น FC มารวยกดหัวใจมาหน่อยคุณพี่
ติดเสียงดี
มุกเต็มตัวเลย
รวยขอหัวใจพี่ๆหน่อยเร็วไป ใครมาหน้าร้านเจอน้องรวยนะคะ บ่อยๆ มากดหัวใจน้องรวยหน่อยเร็ว ฟ้าบอกไม่เคยได้เห็นหน้าหรอก
ถ้าลูกค้า
ใช่ไหม
ออกมาแค่ตอนไลฟ์
มาแบบไม่มีเด็ก ถ้าลูกค้ามาแบบไม่มีเด็กลูกค้าจะเห็นเลย
เออใช่ พี่คือน้องอ่ะจะออกมาแค่ตอนเวลาไลฟ์สดนะ ส่วนตอน อื่นไม่รู้ไปนอนไหน เหมือนเขาอยากออกกล้องอ่ะ
เขาเป็นดาราเก่า
เออ เหมือนเขาอยากออกกล้อง เวลาเราไลฟ์สด เราตั้งกล้อง เราปูพรมที่จะไลฟ์สดเขาก็จะออกมาตอนนั้นนะคะ
ปูพรมแดง
ปูพรมเหมือน
ปูพรมแดง
เขามาจากเมืองอะไรอ่ะ เมืองคาน
ปูพรมแดงให้เขา
ใช่ พอเราปูพรมปุ๊บ น้องก็จะออกมาทันทีนะคะ
อืม ที่คุณสั่ง
โอ้โอ้โอ้ตกใจน้องตกใจ โอ้ยตกใจพ่อขาดูสิ
พ่อค่ะ
เฮ้ยไม่ต้องกลัวคนลูกคน
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวคนลูกคน
ไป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 ลูกไป
คน
มะพร้าวจ้ะ สเวตเตอร์ฮูดแบรนด์ล้วนไม่มีกระสอบละ 4,900 คุณพี่ใครรับรีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมนะ
ว้า ว
สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดี
อันนี้คืออะไร
89 ท่าน โอ้ 90 กว่านี่หว่า 90 กว่าละ 90 กว่าแล้ว เปิดไหมพรมพี่ เปิดทุกวันจนกว่าจะหมดนะคะ
จนกว่าจะหมดเทศกาล
อุ้ยมุก
เอ้ยฉันไม่ได้ทำเดี๋ยวว่าฉันฉันไม่ทำ
ทำอะไรเนี่ย เธอรอบปงพระชนนั้นนะเนี่ย
ไม่ได้เป็นไร ไปไปไปหนึ่งหนึ่ง
ไม่ฉันจะ อันนี้กับลายเสือ
เดี๋ยวรอก่อน เขาจะตกแต่งเสื้อทำไม
เฮ้ย ชุดพี่ถังเหรอ
อืม ใครมี
พี่ ใครรับกระสอบนี้มาเดี๋ยวแค่ขอซื้อตัวหนึ่ง
ซื้อให้ลูก
ซื้อให้ลูกชายพี่ ใครอะพี่ถังหรือฮาเล่ไม่รู้ใส่ได้เนี่ย
ได้
ได้หมดอะแต่รัดพุงนิดนึง
อุ้ยพูดอย่าพูดน้อง
เนี่ยพี่เจนดูดิ
รัดพุงนิดหน่อย
พูดได้น้อง
โอ้โหใหม่กริบตัวนี้ใหม่กริบ ได้ยังเถอะ
ต้องเอาสองตัวอยู่นะ
ส่งอะไร
เขามาส่งเหรอ ใหม่มากใหม่มากครับ 4,900 รับรีวิวแจ้งได้เลยค่ะ รีวิวส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ค่ะวางไว้นี่เลยจ้ะ
สั่งอะไรกันเยอะแยะอยู่แล้วเนี่ย
สั่งชุดเด็กไง
ไม่เขาน่าจะถาม
เคลียร์เคลียร์มาแล้วเธอเคลียร์
ใช่เหรอเมื่อเช้านี่ยังโทรหาพี่อยู่เนาะ
ฮะ
เคลียร์
เขาส่งแล้วเหรอ
เคลียร์เคลียร์
สั่งไปสองเจ้า
อืม
เทียร่ามาเทียร่า ใครรับมาเลยนะพี่นะ เข้ามาแล้วนะคะฝากกดหัวใจรัวๆด้วยจ้า100ตัวบวกลบ45โลค่ะ
ใจร้ายมากเลยหยิบไปทีละตัวนะ
หนูต้องคัดแยกก่อน
เอามา
ถูกเยอะแล้วเราติดแขกแล้วเราหยิบไปทีละตัวใจร้ายไหมล่ะ
พี่เอานะ เทียร่ามานะลูกนี้นะ นี่ เทียร่ามานะจ๊ะเทียร่ามาใครรับมาเลยพี่700-800ได้แน่นอนเนี่ยเทียร่าสวยๆอย่างเงี้ย มาจ้ามาจ้า คุณพี่ รับรีวิวค่ะขอบคุณค่ะไปเอาช่องทางการติดต่อมาให้ลูกค้าหน่อย มาก่อนนะพี่ให้แคปก่อน เพื่อยืนยันสิทธิ์นะคะ คุณพี่ที่รับรีวิวนะคะ มาเลย มานี่เลย สีเขียว สีเขียวๆแบบนี้มาเลย พร้อมส่งค่ะพี่ได้ลูกนี้เลยถ้ารับรีวิวอะได้ทุกตัวที่แคร์โชว์เลยนะ เพิ่มมาบ้านเขียวก่อน มาเป็นเพื่อนกันก่อนมาเป็นเพื่อนกันที่บ้านเขียวก่อน เพิ่งมา 4,900 ค่ะ 4,900 บาทเปิดรีวิวให้ทุกวันจนกว่าจะหมด 4,900 เกรด A สวยๆเลยพี่ๆในตอตอนะคะ มาเจอกันที่นี่เลย มาเจอกันที่นี่เลยช่องทางการติดต่อมาเลย มายังพี่แคปยัง ไปก่อนนะ
เต็ม
ขายโชว์ก่อนนะ
เต็มขา
เพื่อยืนยันสิทธิ์นะพี่รบกวนทักแค่มาตอนแค่ไลฟ์สดนะคะ เราจะปิดการขายในไลฟ์สดนะคะ ส่งบชไปเลย
ใส่เออตรงสวิตเตอร์ให้หน่อย
เขียวนี่ด้วยเหรอเธอหรือไม่ใช่ มา ทักแล้วค่ะโอเคคุณพี่จ๋า สวยๆลงสดๆใหม่ๆอีกแล้วค่ะไหมพรมคริสต์มาสป้ายมงกุฎเขียวของเรานั่นเองคุณพี่เทียร่ามาด้วยนะคะลูกนี้สวยๆสดๆแบบนี้เลยเขาเป็นงานเกรด A นะคะเนี่ย คุณพี่สวยอีกแล้วไหมพรมถักไหมพรมทอแบบนี้นะคะพวกนี้คืองานหัวผ้านะที่แคร์โชว์นะเพราะหนึ่งกระสอบจะมีทั้งหัวผ้าทั้งน้ำสองให้พี่ๆคัดแยกทำกำไรกันนะ รุ่นนี้เขาจะเป็นงานเกรด A โดยรวมงานสะอาดค่ะเป็นงานคละไซส์มีทั้งแบบคลุมแล้วก็แบบสวมรวมกันในหนึ่งกระสอบเลยนะ คุ้มมากๆค่ะคุณพี่
ป้ายธง oversize เหรอ อืม รู้สึก
ที่เหลือจะเป็นกระสอบใหม่แล้วนะคะจะเปิดแค่วันละครั้งนะคุณพี่วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะ
ใต้ธงข้างล่างใต้ธง เป็นใต้ถุง
โอ้โห โอ้โห
ใต้ถุงอันนี้ก็เป็นเทียร่านะเป็นป้ายนี้
พี่ไหน
เทียร่าอินเตอร์เนชั่นแนลนี่เออ
ป้ายไหน
เทียร่าอินเตอร์เนชั่นแนล
นี่
ลองเปลี่ยนป้ายเก่าป้ายใหม่
เออ
อาจจะเป็นแบบรุ่นเก่ารุ่นใหม่หรือเปล่าคุณพี่อันนี้มันก็เขียนเทียร่าเหมือนกันแต่เขียน International เห็นปะ
มันเป็นเหมือนป้าย
ป้ายเก่าป้ายใหม่
เนาะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเนาะพี่เนาะอุ้ยแต่ว่าดีไซน์เหมือนกันเลยนะ มา โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวได้ตัดละเที่ยว
ตัวนี้สวยมากเป็นไหมพรมถักทอแบบนี้เลยค่ะพี่เหมือนเป็นงาน handmade นะบางตัวทำกำไรได้ค่อนข้างสูงเลยนะคะคุณพี่สวยมากค่ะสีสดอย่าลืมยกกระสอบไปแล้วเปิดคัดแยกหัวผ้ากันด้วยนะคะทุกคนแล้วเอาไปตีฟูคุณพี่ใช้เครื่องตัดขุยกันด้วยนะผ้าจะได้ดูใหม่ขึ้นทำให้เราปิดการขายได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ ราคาส่งตั้งแต่กระสอบแรกเลยค่ะคุณพี่ใครใช้ของเยอะๆทักมาหลังไมค์ได้นะ มา กักเลย
ยังหมดจ้าเธอ
โอ้โหดูดิ ประมาณกี่ตัว ส่ง 4,900 ค่ะพี่ประมาณ100ตัวบวกลบนะงาน US 45 โลนะคะ เขาเป็นงาน US 45 โลได้ประมาณ100ตัวบวกลบค่ะ ดูสิ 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 คุณพี่ลายสวยๆฉ่ำๆเราก็ขายแพงหน่อยนะคะบางตัวไหนเป็นสีดำเนี่ยคุณพี่ สีดำถ้าเป็นปักเป็นอะไรอ่ะเป็นลายอย่างเงี้ยพี่ขามันจะทำให้เด่นนะถ้าพื้นเป็นสีดำนะคะ งานเกรด A สวยๆเลยพี่ ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยอ่ะ ตีฟูขายได้เลยหรือบางคนจะรีดแล้วขายเลยแล้วแต่ความสะดวกนะคะขอบคุณสำหรับหัวใจ 4,900 ค่ะ 4,900 ค่ะ ใครเข้ามาแล้วคุณพี่ฝากกดติดตามด้วยนะเนี่ย อะไร
รองเท้าเธอได้ยังรองเท้าเธอ
เขาเอาไปวางให้เราไหม สวยๆเลยคุณพี่เป็นทรงสวมทรงคลุมนะคะ รวมกันเลยช่วงนี้ใครๆก็ขายคริสต์มาสนะเป็นสินค้าขายดีอันดับต้นๆเลยแล้วทุกวันจะต้องขายงานกระสอบคริสต์มาสนะคะพี่ขายดีมากช่วงนี้สนุกค่ะน่ารักน่ารักเลย
ไม่ชอบมังยัง
ได้กี่ตัวประมาณ100ตัวบวกลบค่ะพี่จ๋าได้ประมาณ 100ตัวบวกลบนะคะ
รวมเลย รวมเลยจ้ะ
ทำอะไรลูกสาว
หลบลูก
ใครจะสั่งพี่รีบสั่งเลยนะข้างหลังเนี่ยแพ็คของแล้วนะ นี่กั๊กสวยๆค่ะในกระสอบจะมีรวมกั๊กด้วยนะบางลูกออกกั๊กเยอะบางลูกออกกั๊กน้อยแล้วแต่ลูกนะคะคุณพี่ลายสวยๆเลยอ่ะดูค่ะเป็นปักขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ ลายสดอะขายดีมากคุณพี่ช่วงเนี้ย แค่เปิดทุกวันนะเปิดรีวิวทุกวันนะคะอุ้ยตัวนี้น่ารักอะ น่ารักมากของเด็กปะ
ใช่ แต่มันไอ้นี่ไงยังไม่เคยเลย
อาจจะของผู้ใหญ่
นี่ไซส์
ของผู้ใหญ่แต่ว่าสวยมากคุณพี่ดูนะ เห็นไหมเป็นไหมพรมถักอย่างนี้เลย ไหมพรมถักค่ะ นี่ ทรงสเวตเตอร์สวยๆเลยค่ะ บอกแล้วว่าในกระสอบจะรวมทรงสเวตเตอร์ด้วยนะคะคุณพี่งานสวยงานสีสดค่ะไปคัดไปแยกหัวผ้าน้ำสองกันอีกทีนะ
อืม ไม่ ก็จ้า ไม่จ้า
อันนี้คริสต์มาส อุ้ยอันนี้น่ารักอะพี่สี
ใกล้หมดแล้วนะทุกคนสั่งกันได้เลยนะคริสต์มาสนี่ หมดเร็วมากนะคะ ออกทุกวันนะคะ วันหนึ่งแบบ เยอะอะ
วันหนึ่งอะแบบเยอะอะ
วันหนึ่งแบบ20-30 ลูกนะคะ
พี่ดูน้อง
แป๊บเดียวก็หมดแล้ว
วันนี้ป้ายห้อย อะไรยังอยู่เลย
ไม่ขายแล้วนะจ๊ะ ยังไม่ทัน
หุย น้อง
อุ๊ย ลูกๆ ไม่ทันได้ขาย
ป้ายห้อย เธออ่านเม้นยังแพท
ๆยังเลย
สเวตเตอร์คอกลมมีค่ะ ป้ายแดงหมดแล้วคุณพี่ อันนี้โชว์คือ1กระสอบ ใช่ค่ะ1 กระสอบ
ยังไม่หมดเลยนี่หนึ่งกระสอบเนี่ยลูกค้าให้ดูเลย
หนึ่งกระสอบยังเนี่ยพี่
ให้ดูทุกตัว
ด้านหลังคือหัวผ้าที่ ไปอยู่ ที่ทรงนี้สวยอะ
น่ารักเนาะ
เป็นโชว์
เจอเด็กยังลูกนี่
มีอยู่มีอยู่
จะปนเด็กบ้างนะพี่นะ
มีเด็ก มีเด็กบ้างก็ซื้อแบบพี่แพง
จริง เด็กอะแพง
เนี่ยมีเด็กแบบเนี้ยพี่ไม่เอาเหรอ
เด็ก
ไม่เอา
น่ารัก
นี้ไม่มี
หนูเอานะ
มาก
ของจริง
ไม่เอาหนูเอานะ <laughs> ถ้าเด็กแบบเนี้ยไม่เอาหนูเอานะ
พี่น่ารักมาก ลิชันมอตตี้มาค่ะ ขายได้ของเด็กแล้วแพงด้วยของไม่มีนะ สวยอะ ทรงสเวตเตอร์อะก็ขายดีนะ เห็นลูกค้าบางคนขาย 99 100 120 150 แล้วแต่ตัวนะพี่นะ
Star Wars
นี่ อู้สวย
นี่กระสอบนี้ออกนี่
มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่เลยอะสเวตเตอร์คอกลม 2,900 บาทค่ะพี่ เพิ่งโปรนะสเวตเตอร์คอกลมเพิ่งโปรนะคะ 2,900 บาท
แพทสั่ง
ใครเข้ามาแล้วฝากกดหัวใจให้หน่อยพี่สวยมาก พี่รัน สวยค่ะ ให้ดูได้ทุกตัวเลย โอเคขอบคุณค่ะ คุณพี่ น่ารักมาก ขอให้ซื้อง่ายขายคล่องนะคะ ลูกค้า เปย์ไวมากลูกค้า
เป็นเดรส
โอ้น่ารักเห็นไหม ค่าขนส่งประมาณ200ค่ะ แล้วแต่จังหวัดนะพี่กรุงเทพปริมณฑลน่ะ150
แล้วแต่จังหวัดพี่
น่ารักอ่ะ อันนี้ก็จะเหมือนแบบเด็กโตนิดนึงเนี่ยสวยๆพี่ขายได้มันขายได้ลูกค้า ให้ดูทั้งกระสอบเลยนะเนี่ย โอ้โห อันนี้มาเป็นแก๊งเลยอ่ะ แก๊งซานต้า สวยๆค่ะ
อันนี้มันเป็นตัวเลยพี่
3 มิติเหรอ นี่4 มิติ ใครจะสั่งได้เลยนะคุณพี่นะ อุ๊ยฉันชอบตัวนี้มากเลยเธอสีมันสดมาก
เอออันนี้เป็นทีเล็ก ใช่ป่ะทีเล็กป่ะตัวเนี้ย
สีมันสดแบบ เนี่ย สวยๆค่ะ
นี่สีมันสดจริงสดจริง
สีสดเพราะเขาเป็นเกรด A โอ้โห ฟลามิงโก้น่ารักไหมล่ะ 1 กระสอบนะ ในคลิปรีวิวนี้คือ 1 กระสอบนะคะ โอ้โห สวยจริงพี่จ๋า 4,900 บาทเกรด A สวยๆ ใครรอรีวิวอยู่นะคะ เปิดให้แล้วรีบสั่งกันเลยค่ะ